ผมไม่พูดถึงประเด็นบอยคอตมู่หลานอะไรพวกนี้แล้วก็แล้วกันนะผ่านแล้วกันนะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจก็เพราะว่าได้เงินนะครับมู่หลานก็มีคนไปดูจำนวนมากนะแล้วก็ได้ยินว่าคิดว่าคนฟังรายการปัจจุบันตอนนี้ก็น่าจะมีหลายคนฟังอยู่แล้วก็ได้ดูแล้วนะครับเสียงแตกกระจุยกระจายเลยครับมีทั้งฝั่งที่ไม่ชอบเลยแล้วก็มีทั้งฝั่งที่ชอบมากๆๆๆๆอยากเห็นภาค2อยากเห็นภาค3อะไรแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยครับผมก็งงๆว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่แต่ตัวผมเองเนี่ยผมสัมผัสได้ครับว่าเฮ้ยถ้าคนชอบก็ชอบแน่ๆเลยคือหลิวอี้เฟยก็สวยงานก็ทำออกมาดูดีนะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆก็ตัดสินใจทำออกมาได้อย่างลงตัวนะครับไอที่คนจะตัดก็ตัดออกได้ลงตัวไอที่คนจะเสริมเข้ามาก็น่าสนใจดีไอตัวละครล้อมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณจักรพรรดิที่แสดงโดยคุณเจตลีนะครับจะเจเนอรัลถังนะฮะที่แสดงโดยคุณดอนนี่เยนนะครับมีตัวละครใหม่ที่โอ้ยทุกคนฮือฮาครับโยสันอันจะเป็นพระเอกของเรื่องไอที่แก้ผ้าลงมาจะว่ายน้ำกับนางเอกนั่นน่ะ <laughs> ก็กลายเป็น popular ขึ้นมานะครับเรียกว่าสร้างกระแสขึ้นมาได้มากพอสมควรนะครับก็เอาตัวรอดจากวิกฤตโควิดมาผมว่าแบบนี้น่าจะบอกว่ารอดได้แล้วล่ะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างดีไม่ใช่เฉพาะแค่บ้านเรานะครับต่างประเทศอื่นๆก็ตัวเลขมู่หลานก็ดีนะครับกระทั่งไอ้ประเทศที่ฉายไม่ได้แล้วมันลงสตรีมมิ่งไปเนี่ยยอดเขาก็ขึ้นเยอะครับตัวเลขก็ขึ้นขึ้นขึ้นเพราะว่ามู่หลานเลยครับเอาเป็นว่าคนก็อยากดูก็แล้วกันนะเมืองจีนเป็นอย่างไรไม่รู้ครับรู้แต่ว่าณวันนี้กระแสเกี่ยวกับมู่หลานในประเทศไทยใช้ได้เลยครับและข่าวที่เกี่ยวกับมู่หลานวันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงนักแสดงคนหนึ่งครับที่จะพูดว่านักแสดงก็ได้นะเพราะว่าเธอก็แสดงเหมือนกันเธอปรากฏตัวมาในภาพยนตร์เรื่องมู่หลานนะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วเธอชื่อว่าหมิงนาเหวินนะครับหมิงนาเหวินก็คือ นี่เป็นการปรากฏตัวแบบเป็น cameo และเป็นการ cameo ข้ามสายพันธุ์จากแอนิเมชันสู่ภาพยนตร์ live action นะครับเพราะว่า ming na wen ที่รับบทเป็นตัวละครสมทบคนที่เชิญฮัวมู่หลานเข้ามาสู่หน้าพระที่นั่งขององค์พระจักรพรรดิเนี่ย แกคือคนพากย์เสียงมู่หลาน ฉบับปี 1998 ครับตอนนี้แกอายุ 56 ปีแล้วนะครับแล้วก็ มีโอกาสได้มา cameo ฮะมาปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์เรื่องมู่หลานนะครับก่อนหน้านี้ก็มีผลงานเรื่อยๆนะครับถ้าที่คนจำได้หน่อยก็จะแกเล่น Agent of Shield นะครับ ming na wen เนี่ยเป็นนักแสดงเชื้อสายอเมริกันจีนครับก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพากย์เสียงเป็นฮัวมู่หลานในฉบับ Live ในฉบับแอนิเมชันแล้วก็กลับมาปรากฏตัวใน Live Action อย่างที่บอกครับเป็นคนเบิกตัวฮัวมู่หลานนะครับเธอเองให้สัมภาษณ์กับ New York Times เกี่ยวกับประเด็นเรื่องสิ่งที่เปลี่ยนไปในภาพยนตร์เรื่องมู่หลานจากการ์ตูนมู่หลานครับ อันนี้เคยพูดถึงในสกู๊ป Why Must See ไม่ดูไม่ได้แล้วไปแล้วหนึ่งรอบนะครับว่านอกจากมังกรมูซูที่หายไปเพราะว่าผู้กำกับอย่าง คุณนิกกี้แคโรลเนี่ยอธิบายว่า มังกรเนี่ยหายไปเพราะว่ามังกรเป็นสัตว์ที่ชาวจีนนับถือเราต้องตัดออกไปเราจะให้มันมาเป็นเอ็ดดี้เมอร์ฟี่เป็น sidekick ของนางเอกแล้วเป็นตลกตลกแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะแล้วก็เอาฟินิกซ์ใส่เข้ามานะครับอันนี้ไปทะเลาะกันเองนะครับเหมาะไม่เหมาะชอบไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่รสนิยมนะครับแต่ว่า ming na wen มาพูดวันนี้เนี่ยเธอตั้งใจเจตนาให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทม์เรื่องเกี่ยวกับมู่หลานที่ไม่ตัดผมครับอันนี้ก็เป็นกรณีถกเถียงกันตั้งแต่ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องมู่หลานเปิดตัวมานะครับว่าเฮ้ยมันไม่มี iconic scene นี้ได้ยังไงซีนที่มู่หลานเอาดาบของคุณพ่ออะ ป้าป๋าอาเตีย ตัดผมตัวเองก่อนจะออกรบตัดผมเพื่อปลอมเป็นชายอันนี้ผู้กำกับกับ costume design เขาอธิบายไว้รอบหนึ่งแล้วนะครับว่าเฮ้ยอันนั้นน่ะผิดนะในการ์ตูนน่ะคือ เราดูหนังจีนกันบ่อยเราน่าจะรู้นะว่านักรบจีนน่ะทหารจีนเขาไว้ผมยาวนะแล้วเขารวบๆเอาฉะนั้นมู่หลานไม่จำเป็นจะต้องตัดผมเพื่อ เป็นนักรบ คือก็ต้องเกล้าผมแบบนักรบจีนแบบต้องผูกนะครับต้องผูกแบบผู้ชายมันจะมีทรงที่แตกต่างกันนะครับวิธีผูกแบบผู้ชายกับผูกแบบผู้หญิงอ่ะแล้วจังหวะเธอจะฉันต้องถ้าตัดผมไปรบเธอจะโดนจับได้ทันทีครับผู้กำกับกับ costume design makeup artist อะไรพวกเนี้ยเขาก็ลงความเห็นกันว่าไม่ตัดดีกว่าไม่ใช่ว่าหลิวอี้เฟยไม่ยอมตัดผมนะครับ ming na wen มาแสดงความเห็นเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับโดยที่พูดถึงหลิวอี้เฟยครับว่า หลิวอี้เฟยเป็นมู่หลานที่ incredible มากๆครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษบอกว่า but I hope everyone will still have a little place in their heart for the animated มู่หลาน I mean at least she cut her hair <laughs> อันนี้มาฝั่งตรงข้ามกับผู้กำกับนะครับ ming na wen เนี่ยบอกว่า ในฐานะที่เธอเองเป็นมู่หลานฉบับแอนิเมชันเนี่ย คือเข้าใจว่าทุกคนจะต้องรักหลิวอี้เฟยในบทมู่หลานมากๆเลยแต่ว่า ขอสักนิดนึงนะฮะขอเผื่อใจไว้ให้มู่หลานฉบับการ์ตูนนิดนึงนะอย่างน้อยเนี่ยมู่หลานฉบับการ์ตูนก็ยอมตัดผมนะไม่เหมือนหลิวอี้เฟยไม่ยอมตัดผม <laughs> ก็เป็นการอำกันข้ามสายพันธุ์หนังนะฮะจากการ์ตูนมา live action นะครับซึ่งไม่ได้มีผลอะไรหรอกฮะก็เป็นเรื่องตลกๆแบบว่าน่ารักน่ารักนะครับซึ่งผมเองอ่ะผมเห็นว่าตอนแรกผมก็จับผิดฮะ ว่าโอ้โหหลิวอี้เฟย สวยปานนะสวยสวยอย่างกับนางฟ้าปลอมเป็นชายไหนเลยในกองทัพจะดูไม่ออกในหนังก็ทำออกมาดีครับเพราะว่านอกจาก เมคอัพกับความเลอะแล้วก็เรื่องของกลิ่นที่เธอไม่ยอมอาบน้ำเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายผู้ชายก็ได้วะเนี่ยตัวละครพระเอกของไอโยสันอันน่ะผมว่ามันตังหงิดฮะหน้าตามันเหมือนแบบมันสงสัย ไม่น่าใช่นะอะไรแบบเนี้ยใช่วะแต่มันไม่น่าเป็นไปได้นะเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอแบบนั้นน่ะหน้าตามันเป็นแบบนั้นอยู่ครับฉะนั้น เขาทำออกมาได้ดีฮะแล้วพอเธอปล่อยผมอะสะบัดสยายผมสวยเนี่ยโอ้ หลิวเฟยกลับมาแล้ว <laughs> ต่อเนื่องอีกนิดนึงครับนอกจากเรื่องของ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ cameo ต่างๆ cameo ที่ชัดที่สุดก็คือ ming na wen เนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้มังกรมูซูเนี่ยผมพยายามมองอยู่ทุกครั้งที่ มี ธงสัญลักษณ์ออกมามีสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่บนกำแพงหรือไม้แกะสลักอะไรก็ตามครับที่ปรากฏตัวมาในหน้าจอและไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเป็นหุ่นรูปปั้นเป็นอะไรแบบเนี้ยผมพยายามจะมองหามูซูในนั้นตลอดเวลาครับมีใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นตอนฉากที่กองทัพของไอ้เจเนอเรลถังที่นำกันมา นำพวกมู่หลานมาแล้วจะไปช่วยไอ้อีกกองที่ตายกันเป็นเบือนะครับแล้วมันมีธงสะบัดอยู่อ่ะผมก็พยายามจะมองว่ามันใช่เปล่าวะแต่มันก็ไม่ใช่สีแดงนะครับ ใครหามูซูในมู่หลานฉบับ live action เจอเนี่ยบอกผมด้วยนะฮะไม่ใช่ไอ้ไก่ฟ้าที่บินไปบินมาตัวนั้นนะครับ <laughs> มีทิ้งท้ายอีกนิดนึงครับสำหรับเรื่องมู่หลานนะครับอันนี้สำหรับคนที่เขาชอบก็แล้วกันนะ เพราะคนที่ไม่ชอบแล้วก็แบบว่าไม่มีมังกรไม่ใช่มู่หลานจริงไม่ร้องเพลงไปเอาเถอะเอาเถอะพ่อเอาเลยเอาว่ากันว่าไงว่าตามกันแต่สำหรับคนที่เขาชอบเนี่ยผมจะบอกว่า เขามีแผนนะครับว่ามีรายงานว่าจะมีการทำมู่หลานภาคที่2ครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนแรกของการเริ่มพัฒนาโปรเจกต์ครับโดยมีคริสแบนเดอร์เจสันรีดนะครับแล้วก็แจ็ควินเนอร์นะครับกลับมาควบคุมการสร้างอีกครั้งหนึ่งครับส่วนคนเขียนบทผู้กำกับนักแสดงอะไรพวกเนี้ยยังไม่ชัดเจนนะครับรอดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตเราจะได้เห็นโปรเจกต์มู่หลานภาค 2 หรือไม่นะครับ live action ที่เป็น Disney Princess แล้วก็กลายเป็นหนัง live action จริงๆเนี่ย มีภาค 2 อยู่แค่น่าจะเรื่องเดียวนะครับก็คือ Maleficent นะครับแต่ อันนี้ก็เป็นการบอกกับเราได้ครับว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปไม่ได้ไม่ได้ปิดประตูไปซะทีเดียวว่ามู่หลานจะไม่มีตอนที่2นะครับอลาดินก็มีการวางแผนตอนที่2นะคือถ้ามันประสบความสำเร็จสักอย่างเนี่ยไหนเลยดิสนีย์จะไม่ทำออกมาภาคต่อฉะนั้นลุ้นครับลุ้นต่อไปที่ว่าเราจะได้ดูหลิวอี้เฟยต่อไหมเพราะว่ามันมีประเด็นเหลือนะครับ มันมีประเด็นเหลือมากมาย ผมเชื่อว่าคนที่มีพลังชี่ถ้ามัน spoil ก็ขอโทษนะฮะผมเชื่อว่าคนที่มีพลังชี่ไม่ได้มีแต่มู่หลานและแม่มดประเด็นเรื่องความรักระหว่างตัวละครของโยสันอันกับมู่หลานก็ยังได้แค่นี่เราจะไม่จับมือกันจนจบเรื่องจริงๆเหรอ <laughs> แล้วก็มีการเอ้ยโดนมือกันนิดหน่อยอย่างเงี้ย มันยังไม่มีฮะแล้วก็การที่เธอได้ ตอนท้ายที่เธอได้รับการส่งเสริมอะไรหลายๆอย่างอะ น้องเธอแบบเนี้ยมันยังมีต่อได้ฮะมันมีเรื่องราวที่สามารถไปต่อได้อีกมากมายไอ้กวนนางเอกผมก็น่าสนใจผมก็ว่าน่าสนใจครับไอ้คริกเก็ตในเรื่องเนี่ยที่ตอนที่เป็นการ์ตูนเป็นไอ้ตัวจิ้งหรีดธรรมดาเนี่ยมันก็กลายเป็น character ขึ้นมาไอ้อ้วนยิงธนูแม่นขึ้นมานะครับซึ่ง เฮ้ยต่อได้ต่อมาที่ก็ดูนะให้มันกำลังภายในกว่านี้อีกหน่อยแล้วกันเสียดายอยากจะให้มีเจสันสก็อตลีอีกชอบ <laughs> ชอบบริขานโอ้เป็นตัวละครที่ผม love มากๆเลยนะฮะอ่ะรอดูต่อไปก็แล้วกันครับ